หัวใจของโลกขณะนี้ถ้าปราศจากธรรมแล้วใครจะหวังเอาความผิดความดีที่เด่นมาจากที่ไหนนอกจากอาจจากธรรมจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติศีลธรรม เราจะไม่ไปหาความสุขที่ไหนจะรู้ขึ้นที่ใจความสุขก็ดีความทุกข์ก็ก็ดีเป็นแหล่งใหญ่ เออเป็นคือใจเป็นผู้รับความสุขความทุกข์เพราะใจนี้เป็นแหล่งใหญ่สุด รับความทุกข์ตั้งแต่ทุกข์เล็กทุกข์น้อยจนกระทั่งมหันตทุกข์มารวมอยู่ที่ใจนี้หมดจนกระทั่งอกแตกได้ คนเราที่มีความทุกข์มากๆนอนไม่หลับจนเป็นบ้าไปเลยนี่เพราะความทุกข์มารวมกันที่หัวใจ ไม่ได้ไปรวมอยู่ที่ต้นไม้ภูเขามีการประชุมเคาะระฆังตีเกาะประชุมกันให้กิเลสทั้งหลายประชุมไปร่วมประชุมกันมันมาประชุมที่หัวใจของเราแล้วสร้างความทุกข์ขึ้นที่หัวใจของผู้สร้าง ผู้ผู้ชอบทำความชั่วทั้งหลายนั่นแหละทีนี้เรื่องความสุขของนั้นกันเมื่อตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตัวด้วยศีลด้วยธรรม ตามเพศ ของฆราวาสและพระแล้วจะมีความสงบร่มเย็นไปตามภพตามภูมิของตน ฆราวาสก็ให้มีศีลมีธรรมประจำฆราวาสพระก็ให้มีศีลมีธรรมประจำเพศของพระสมบูรณ์แบบด้วยกันแล้วไป เป็นความสุขความเจริญถึงความพ้นทุกข์ได้ด้วยกันนี่ธรรมอยู่ที่ใจ เมื่อใจบริสุทธิ์แล้วสุขทั้งมวลนี้มารวมอยู่ที่ใจดวงเดียว ไม่มีตามดินฟ้าอากาศโลกจักรวาลนี้มีสีมีกี่จักรวาลไม่มีที่อยู่ของสุขและทุกข์มีที่อยู่ที่ใจดวงเดียวจึงต้องปรับปรุงใจของเราให้ดีให้เหมาะแก่ความสุขที่จะเข้า ประดิษฐานหรือสถิตอยู่ได้ภายในใจด้วยความดีที่สร้างผลเข้ามาสร้างเข้ามาผลเข้ามาแล้วจะบำรุงจิตใจให้มีความสง่างามเรื่องภพชาติข้างหน้าข้างหลังจะเป็นเครื่องบอกอยู่ภายในจิตใจของผู้มีบุญผู้มีจิตใจสว่างไสวนั่นแหละ เช่นอย่างโลกเขาว่าตายแล้วสูญตายแล้วสูญมันน่าหัวเราะสำหรับพระพุทธเจ้าและพระสาวกอรหันต์ทั้งหลายซึ่งท่านมีความรู้แจ้งแทงกระจ่างไปหมดแล้วโลกตาบอดใครเกิดมาก็ว่าโลกนั้นไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ตายแล้วสูญล้วนแล้วตั้งแต่พูดด้วยความตาบอดของตนแล้วไปกระโดนตั้งแต่ขวากแต่น้ำแต่ฟืนแต่ไฟแต่กองทุกข์ทั้งนั้นทั้งนั้นไม่ว่าภพใดชาติใด มีตั้งแต่ความทุกข์เพราะไปด้วยความมืดบอดไม่ฟังเสียงอาจเสียงธรรม ถ้าฟังเสียงอาจเสียงธรรมใครจะพูดได้แม่นยำยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าว่าบาปมีก็คือพระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นนึกบอกว่าบาปมี บาปเป็นความทุกข์แก่สัตว์โลกผู้สร้างบาปบุญเป็นความสุขแก่สัตว์โลกผู้สร้างบุญสร้างกุศลนิพพานเป็นความสุขแก่สัตว์โลกผู้สร้างความดีทั้งหลายจนถึงความบริสุทธิ์แล้วถึงนิพพานนี่เขามีไว้เป็นหลักธรรมชาติพอเหมาะพอดีกับสัตว์โลกทุกประเภท และเรายังจะมีความรู้อาถรรพ์สามารถวาสนาอันใหญ่หลวงมาแข่งพระพุทธเจ้าอย่างไงทั้งๆทที่เราตาบอด ไปปฏิเสธว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีตายแล้วศูนย์มันศูนย์ที่ไหนดูสิ ในโรงนี้เวลานี้มีจำนวนคนเท่าไหร่ ถ้าหากว่ามันตายแล้วศูนย์ใครมาเกิดที่นี่นะก็คือของไม่ศูนย์ของมีอยู่นั่นแหละพาให้มาเกิดถ้ามันศูนย์แล้วมันก็ศูนย์หมดจะเอาอะไรมาเกิดเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์บุคคลไม่มี เพราะมันศูนย์แล้วใจศูนย์แค่อย่างเดียวอะไรก็ศูนย์หมดแต่นี่ใจมันไม่ศูนย์นะสิตรงนั้นโลกหมูไม่กีดกับกีดกันก็ทนทุกข์ทรมานยอมรับว่าทุกข์แต่จิตไม่เคยชิบหายไม่เคยสูญแล้วบำเพ็ญตนจนกระทั่งถึงบรมสุขก็เป็นธรรมธาตุไปได้เพราะความไม่สูญของใจใจไม่เคยสูญขอให้เอาธรรมเขาเป็นหลักตั้งของใจใจจะดีได้ก่อนที่ธรรมแล้วใครจะว่าตายแล้วสูญหรือตายแล้วเกิดขนาดไหนมันก็จะรู้อยู่ที่ใจของผู้บำเพ็ญธรรม ไอ้ผู้ไม่บำเพ็ญธรรมนี้มีแต่คาดหน้าคาดหลังคาดลมๆแล้งๆตายแล้วก็จมไปด้วยกันไม่มีใครดิบดีทั้งๆที่ต่างคนต่างคาดทั่วโลกดินแดนตายแล้วผิดหวังด้วยกันฉะนั้นถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องวัดเครื่องตวง ด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของตนเราอย่าไปหวังหลมๆแรงๆกับกิเลสหลอกลวงนะให้หวังตามอรรถตามธรรมท่านสอนว่าตายแล้ว ไม่สูญไม่สูญเกิดตายเกิดตายนี่พระเจ้าทุกพระองค์สอนไว้แบบเดียวกันหมด สัตว์ทุกประเภทมีแต่เกิดกับตายเกิดกับตายเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติตามหน้าแห่งบุญแห่งกรรมของตนมีเต็มไปหมด เราทำไมจะปฏิเสธได้ลงคอถ้าไม่ถูกหลอก อย่างงอมแงมไปจากกับกลับไปกับกิเลสแล้วนี่ให้ระวังอันนี้ให้ดีใครจะจม เรานั้นแหละเป็นผู้จะจมพระพุทธเจ้าพระสาวกอรหันต์ผู้มาสอนธรรมแก่เราท่านไม่จม ท่านสอนหมดแล้วถ้าเอาหรือไม่เอาก็เป็นกรรมของสัตว์นี่กรรมของสัตว์ใครเป็นสัตว์ถ้าไม่ใช่กรรมของพวกเราถ้าเป็นกรรมของเราเราเป็นผู้รับผิดชอบในตัวของเราอยู่ต้องให้รักให้สงวนตัวปัดออกสิ่งใดไม่ดีเราจะเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมในของไม่ดีที่เป็นความทุกข์ขึ้นมาในตัวของเรา อันใดดีให้ขนขวายเข้ามาอย่าอยู่เฉยๆนอนเฉยๆกินเฉยๆตายเฉยๆมันไม่มีประโยชน์อะไรโลกอันนี้แล้วคาดนั้นคาดนี้คาดอะไรหัวใจเป็นฟืนเป็นไฟคาดที่ไหนก็ไม่เกิดผลประโยชน์ขอให้ดูใจของตัวเองบำเพ็ญตน การทำบุญให้ทานอย่าปล่อยอย่าละอย่าวางเราเป็นชาวพุทธนี่เป็นทางเดินเพื่อ ความพ้นทุกข์ไปโดยลำดับมีมากมีน้อยเอาให้ทานอย่าเอาความตระหนี่ถี่เหนียวซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสเข้ามากุมอำนาจเอาไว้มีเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ยอมให้แต่กินแต่ใช้ให้ไปตามทางของกิเลสมีเท่าไหร่ถึงไหนถึงกันถึงขนาดหมดเนื้อหมดตัวก็ยอมถ้าเป็นเรื่องกิเลสพาไปแล้วถ้าเป็นเรื่องธรรมพาไปมีเงินห้าบาทแล้วแบ่งอยู่สองวันก็ไม่เสร็จ วันห้าบาทคือสิบสลึงมาสิ วันนี้จะให้ทานสิบสลึงไม่ตกลงกันได้กับกิเลสกิเลสจะไม่ให้เอาขอสิบสลึงไม่ให้เอาเอาขอสองบาทมันก็ยอมไม่ให้มันไม่ยอมให้ไม่ยอมให้สุดท้าย มีสุรายาเมา พวกฝิ่นพวกกัญชายาเมาหรือหญิงสวยๆมาทุ่มใส่กันเลย สิบบาทไม่มีเหลือห้าบาทไม่มีเหลือเห็นไหมกิเลสกินง่ายไหม เรื่องอรรถเรื่องธรรมที่จะนำมาทำบุญให้ทานเถียงกันอยู่ตั้งสองวันสามวันไม่สำเร็จเวลากิเลสมาตัดสินให้คู่เดียวด้วยหญิงสวยๆชายงามๆเท่านั้นเป็นบ้าเมียไม่มองหน้าเลย ไม่ผัวไม่มองหน้าเมียเมียไม่มองหน้าผัววิ่งกับหญิงกาฝากชายก็ฝากไปหมดง่ายไหมกิเลสกินคนท่านทั้งหลายดูเอานะมีอยู่ในหัวใจของทุกคนวันนี้มาสอนธรรมให้ท่านทั้งหลายฟัง สอนอย่างนี้นะนี่เรียกภาษาธรรมต้องโกงไปโกงมาภาษากิเลสอ้อมแอมอ้อมแอมจริงบอกว่าเท็จเท็จบอกว่าจริงดีบอกว่าชั่วชั่วบอกว่าดีคือตัวจอมปลอมของกิเลสมีมาตั้งแต่ตั้งกับตั้งกันลูกเต้าหลานเหลนปู่ย่าตายายเป็นสกุลแห่งความต้มตุ๋นสัตว์โลกทั้งนั้นคือกิเลสนั่น แล้วที่ที่สกุลแห่งความสัตย์ความจริงคือธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ว่าพระองค์ใดตรัสมาแล้วจริงทางนั้นเพราะเห็นแล้วดูแล้วจึงมาสอนโลก มันก็จริงไปทางนั้นให้นำมาพิจารณา เวลานี้ทุกคนเรารับผิดชอบตัวเอง รับเคราะห์รับกรรมจากความดีความชั่วของตัวเองด้วยกันทางนั้นให้เลือกให้เฟ้นแต่ตั้งแต่บัดนี้ถ้าเวลาตายแล้วนิมนต์พระมากุศลธรรมมากุศลธรรมมันเกิดประโยชน์อะไร กุศลธรรมาก็คือธรรมคือความฉลาดสอนคนให้ฉลาดเราทำไมไม่ปฏิบัติตามธรรมที่สอนไว้เรียบร้อยแล้วนั้นแล้วไปสร้างแต่ความโง่เขลาบอกปัญญาที่จะพัวพันตัวเองให้จมในโลกอย่างเดียว ถึงกุศลธรรมาเอาพระมาทั้งประเทศไทยมันก็ไม่เกิดประโยชน์ให้กุศลาเลือกเฟ้นตัวเองด้วยความเฉลียวฉลาดของตนเสียตั้งแต่บัดนี้จะเป็นผลเป็นประโยชน์การกล่าวธรรมทั้งนี้หลวงตาสอนด้วยความเมตตาล้วนๆไม่มีคำว่าสูงว่าต่ำจะไปเก่งคนนั้นเก่งคนนี้คนนั้นสูงคนนี้ต่ำธรรมเหนือหมดแล้วนำธรรมมาสอนใครจะเอาเอาใครไม่เอาก็จะจมไปก็เป็นเรื่องของคนนั้นนี่สอนด้วยความเมตตาสุดส่วนการปฏิบัติตัวนี้ก็รอดล้มรอดตาย มากกว่าที่มาทำสอนพี่น้องทั้งหลายแต่เพราะอย่างยิ่งได้ห้าปีกว่านี้แล้วเอาธรรมมาจากไหนมาสอน คนปฐมสามฟังที่ไหนพระปฐมสามแล้วทำมาสอนสิบห้าปีกว่านี้แล้วยังสอนอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังสอนอยู่หลวงตาปฐมสามแล้วเป็นยังไงเราอุตส่าห์พยายามดีดดิ้น ถึงขั้นจะเป็นจะตายเราก็ยอมด้วยการ จะหาความดีเข้าสู่ตัวเอาเป็นก็มอบถวายความดีไปเลยตายก็มอบถวายความดีสุดท้ายความดีก็เข้ามาในหัวใจหัวใจจนกระทั่งสมหวัง ไม่มีอะไรที่จะต้องติแล้วใจดวงนี้หมดการต้องติมาเป็นเวลาห้าสิบสี่ปีนี้แล้ว เราไม่มีอะไรที่จะต้องตีจิตใจของเราว่าบกพร่องในสิ่งใดและความทุกข์แทรกเข้ามาเวลาไหนเราไม่เคยมี ตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งบัดนี้เป็นเวลาห้าสิบสี่ปีทุกข์ไม่เคยมาสัมผัสใจเลยนี่เพราะอะไรเพราะความทุกข์นี้เกิดขึ้นจากกิเลสคือความโลภความโกรธราคะตัณหามันสร้างทุกข์ขึ้นมามากน้อยตามจำนวนของมันที่มีแล้วมีมากน้อยก็มาเผาหัวใจเมื่อสิ่งเหล่านี้ที่เป็นต้นเหตุขาดสะบั้นลงไปหมดแล้ว ก็มีตั้งแต่จิตที่บริสุทธิ์แล้วทุกข์ก็ไม่มีเพราะกิเลสตัวสร้างทุกข์หมดไปนี่แหละพระพุทธเจ้าว่าท่านเสวยบรมสุขพระอรหันต์ทั้งหลายท่านเสวยบรมสุขท่านเสวยด้วยอรรถด้วยธรรมที่ปฏิบัติตามธรรม ไม่ได้เหยียบย่ำทำลายธรรมนะ ท่านปฏิบัติด้วยเทิดทูนธรรมปฏิบัติตามธรรมธรรมว่าอย่างไงท่านปฏิบัติตามนั้นท่านไม่เอากิเลสมาดูถูกหยามทำลายเหยียบหัวพระพุทธเจ้าด้วยความไม่เคารพนับถือด้วยความไม่เชื่อฟังบาปบุญนรกสวรรค์ที่ทรงสอนไว้โดยถูกต้อง มันเอาแต่เรื่องของกิเลสลบล้างไปหมดบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีสิ่งที่มีก็คือ ความโลภตัวแย่ความโกรธตัวแย่ยาคะตัณหาเต็มหัวใจมันแล้ว กลับมาเผาตัวเองทั้งแทนที่ไปเหยียบพระพุทธเจ้ามันเหยียบไม่ลงเหยียบพระพุทธเจ้าเหยียบไงท่านสูงเหนือโลกไปแล้วเอาอะไรไปเหยียบท่านนอกจากเหยียบหัวตัวเองทำลายตัวเองจงให้ระวังตัวนี้ให้ดี ไม่เช่นนั้นจะผิดหวังผิดหวังเราเกิดมาทั้งชาติเป็นยังไงถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่เรายังเห็นว่าชาติมนุษย์ของเราเป็นของเล็กน้อยอยู่เลย ควรที่จะทนุถนอมชาติมนุษย์นี้ให้สร้างคุณงามความดีสงวนรักษาตนด้วยความดีงามตลอดไปจึงจะสมคุณสมค่าของเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์สัตว์ที่เขาได้เป็นสัตว์เดรัจฉานมากมายก่ายกองเขาอยากเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่เป็นไม่ได้ความหน้าแห่งกรรมไม่อำนวย เรานี่กรรมอำนวยถึงความเป็นมนุษย์แล้วก็ได้มาเป็นแล้วอย่าประมาทความเป็นมนุษย์ของตนเดี๋ยวจะกลับลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างน้อยมากกว่านั้นเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกไปได้โดยไม่สงสัยธรรมพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไรไม่มีที่ผิดที่พลาดไปเราอย่าข้ามเกินทำได้ธรรมของพระพุทธเจ้าอย่าไปเหยียบหัวพระพุทธเจ้าด้วยกิเลสพาให้เหยียบมันจะกลับมาเหยียบหัวตัวเราเองแล้วความล่มความจมจะเป็นของเรารับเคราะห์รับกรรมเองให้ตั้งเนื้อตั้งตัวแต่ตั้งแต่บัดนี้ นี่วันนี้ได้มาเทศนาว่าการให้ท่านทั้งหลายฟัง <coughs> ให้เข้าอกเข้าใจอรรถธรรมเป็นของจริงพูดตามหลักความจริงถูกบอกว่าถูกผิดบอกว่าผิดเรื่องของกิเลส นั่นเป็นร้อยสันพันผมเชื่อมันไม่ได้พูดกันหาความเชื่อถือกันไม่ได้มีแต่ความไพเราะเพราะยิ่งนิ่มนวลอ่อนหวานพูดกับเกรงใจกันเขาเกรงใจเราเราเกรงใจเขาของจริงไม่ออกมาพูดมีแต่ของจอบปลอมมาพูดหลอกกันไป อยู่เต็มโลกสงสารไว้ใจกันไม่ได้เพราะคลังของกิเลสอยู่ด้วยกันถ้าเป็นเรื่องของคลังแห่งธรรมอยู่ด้วยกันแล้วไปที่ไหนสะดวกสบายหมดพูดอะไรเป็นความจริงล้วนๆล้วนๆนี่แหละที่ว่าพระท่านอยู่ด้วยกันยกตัวอย่างเช่นในชาดกท่านแสดงว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านอยู่ด้วยกันห้าร้อยองค์ท่านไม่เคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลยพระอรหันต์อยู่ด้วยกันจำนวนมากน้อยเพียงไรท่านไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันกิเลสตัวทะเลาะตัวเป็นฟืนไฟหมดไปจากใจแล้วท่านจะเอาอะไรมาทะเลาะกันก็มีแต่บรมสุขนี่แหละถ้ามีธรรมในใจไม่ดีมาก่อกวนให้เกิดความทุกข์ความลำบากพยายามสั่งสมจิตใจให้ดีในเวลาจะหลับจะนอน ก็ให้พากันไหว้พระสวดมนต์บ้างนะอย่าอยู่เฉยๆหลับเฉยๆไม่เกิดประโยชน์หลับไปกับอารมณ์ความโลภความโกรธราคะตัณหา คิดไปโน้นคิดไปนี้ยุ่งตลอดเวลาจนกระทั่งหลับด้วยอารมณ์ของกิเลสเศร้าหมองไปร่วมตามอารมณ์ของกิเลสไม่ดีเลยเวลาจะหลับจะนอนต่อให้หมด เรื่องราวทั้งหลายที่เราเคยทำมาทั้งวันนั้นเอาหนักเอาหนักทิ้งไว้อย่ายุ่งกับมันถึงเวลาที่จะอบรมใจของเราให้มีความสงบเย็นด้วยธรรมบทใดเช่นพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้เรียกว่าภาวนาเอาพุทโธพุทโธบริกรรมติดกันไปมีสติควบคุมจนกระทั่งหลับนี่เรียกว่าเราไม่มีเวลาอื่นมีเวลาเพียงเท่านี้สั่งสมความดีขึ้นเวลาจะหลับก็ยังดีขอให้พากันอบรมจิตใจจิตใจเมื่อเวลาได้รับความสงบแล้วจะแสดงความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาที่ใจของเรานี่แหละเท่าที่เราไม่เคยเห็นความแปลกประหลาดมีแต่ตื่นไปตามกิเลสตัณหามาอันนั้นดีอันนี้ดีเขามาหลอกอะไรกับความมับความมับยิ่งกว่าลิงนี่คือเราไม่เห็นของดีกว่าเขาไม่มีของดีของดีเราจึงตื่นเต้นกับเขาไปพอมีอรรถมีธรรมภายในใจแล้วไม่ตื่นนะคนเราไม่ตื่นง่ายๆอะไรเหมาะไม่เหมาะจะรู้เองทันทีทันทีนี่ขอให้ได้ทำคลองใจเราจะไม่ตื่นกับสิ่งอะไรง่ายๆนะแล้วยิ่งคลองใจเต็มเหนียวแล้วไม่ตื่นไม่มีอะไรที่จะตื่นในโลกอันนี้เป็นโลกสมมุติโลกหลอกลวงหาความจริงไม่ได้ทั้งนั้นแหละโลกของธรรมที่โลกุตตรธรรมได้แก่ความบริสุทธิ์พุทโธเป็นโลกความจริงล้วนๆสง่าราศีอยู่ตลอดเวลา อากาลิโกท่านเรียกว่านิพพานเที่ยงเที่ยงที่หัวใจของผู้บริสุทธิ์เวลานี้ก็สดสดร้อนๆสำหรับผู้ปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานจะต้องได้รับ มรรคผลนิพพานตามทางของศาสดาคือธรรมวินัยที่ท่านสอนไว้อย่างถูกต้องพระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดีนี่แหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายเมื่อเราจะถาคตตายไปแล้วนี่พระพุทธเจ้าประทานไว้แก่บรรดา ภิกษุทั้งหลาย ว่าพระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดี นี่แหละจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายแทนเราตถาคตเมื่อเราตายไปแล้วเมื่อผู้ใดมีความเคารพเทิดทูนพระธรรมและพระวินัยอยู่ผู้นั้นก็เท่ากับตามเสด็จพระพุทธเจ้าตลอดเวลาทุกอิริยาบถไปที่ไหนไม่ห่างเหินจาก สติสตังรักษาธรรมวินัยให้สมบูรณ์แบบผู้นั้นมีที่พึ่งตลอดไปแต่ผู้ใดที่ปราศจาก ธรรมวินัยนี้แล้วข้ามเกินธรรมวินัยเหยียบย่ำธรรมวินัยผู้นั้นทำลายตัวเองเป็นธรรมทัศน์ในเพศของตัวเอง นั่นแหละแล้วก็ทำลายตัวเองตลอดไปจึงขอให้พากันตั้งอกตั้งใจพินิจพิจารณาธรรมะเป็นของจริงเลิศเลอมาแต่กาลไหนๆเวลานี้กำลังถูกเหยียบย่ำทำลายกิเลสตัณหามันเหยียบย่ำหาถ้ายังตื่นอยู่นี้ยังจะเป็นฟืนไฟต่อนี้ไปอยู่ ไม่มีประมาณจึงขอให้ยับยั้งชั่งใจตัวเองด้วยอาจด้วยธรรมนำธรรมเข้ามาพิจารณาติดตามไม่ได้อะไรมากนักก็ถ้าเวลามันดีมันดิ้นมากๆนี่แกจะไม่ตายเหรอให้ว่างั้นสิ โลกเขามีป่าช้านะแกไม่มีป่าช้าเขาหรือมันจะทะเยอทะยานไปอะไรนักหนาเป็นบ้าเลยว่าไงว่าเจ้าของเป็นบ้าไม่เป็นไรคนอื่นว่าเป็นบ้ามันเป็นไฟนะเผากันฆ่ากันก็ได้แต่เราว่าเราเป็นบ้าเพื่อความเป็นคนดีนี้เป็นคติธรรม ให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้นะ ตั้งใจปฏิบัติธรรมะของเจ้านี้เป็นธรรมะที่สดสดร้อนร้อนพร้อมที่จะสนอง แก่ผู้ที่ปฏิบัติตามอยู่ตลอดเวลาเป็นแต่เพียงเวลานี้กิเลสปิดบังหุ้มห่อธรรมเอาไว้เหมือนสระน้ำที่ใหญ่หลวง ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำใสสะอาดทุกอย่างเต็มอยู่นั้นหมดน้ำสะอาด อาบดื่ม มีรสชาติสนิทดี เป็นแต่เพียงว่าจอกแหนปกคลุมเอาไว้ มองหาน้ำไม่เห็นในสระที่เต็มไปด้วยน้ำนั้น มองลงไปมีแต่จอกแต่แหนปกคลุมไว้หมด นี่เมื่อเวลามาเปิดจอกเปิดแหนออกเราก็จะเริ่มเห็นอรรถเห็นธรรมคือน้ำในสระเปิดออกกว้างเท่าไหร่ยิ่งเห็นได้ชัดเปิดออกหมดเลยในสระมีแต่น้ำกิเลสไม่มีคือจอกแหนไม่มีนั่นแหละผู้ทรงคุณธรรมบรมสุขท่านทรงไว้ที่นั่น นี่นี่แหละเราให้เปิดจอกแหนที่มันปกคลุมจิตใจของเราให้มืดมิดปิดตาไปในทางที่ดีงามทั้งหลายมันเอาแต่ ความไม่ดีทั้งหลาย พาพาเดินพาก้าว โลกจมมากำลังมีมากมายให้เปิดออกเราจะได้เห็นอรรถเห็นธรรมสว่างไสวขึ้นที่ใจ ผู้เป็นนักภาวนาบางรายจะมีความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นภายในใจนะเพราะนิสัยของคนเราไม่เหมือนกัน เหมือนเราขุดน้ำ ตาน้ำมีอยู่ลึกตื้นต่างกันบางรายก็ตาน้ำอยู่ตื้นอยู่เลิกลึกลงไปแต่ขุดไม่ถอยก็ถึงน้ำเหมือนกัน อันนี้การบำเพ็ญบางบางรายก็บางปรากฏความแปลกประหลาดอัศจรรย์จิตใจรวมง่ายก็มีรวมยากกว่านั้นก็มีนานกว่านั้นก็มีแต่ก็ต้องได้ เมื่อเราทำไม่ถอยแล้วจะปรากฏเป็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาภายในใจแล้วจะได้เห็นโทษของกิเลสตัวมันหลอกลวงต้มตุ๋นมาตั้งกับตั้งกันประจักษ์กับใจของเราตัวรับข้อรับกรรมจากกิเลสมาตั้งกับตั้งกันนั่นแหละจะได้เห็นโทษของมันชัดเจนเพราะเห็นคุณแห่งความสงบร่มเย็นสง่า งามภายภายในจิตใจทีนี้เวลาเกิดความยุ่งเหยิงวุ่นวายในหน้าที่การงานแล้วมากก็หักใจเข้ามาสู่การภาวนาวันนี้ยุ่งมากภาวนาระงับอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ก่อนระงับเข้ามาห้ามมันคิดภายนอกคิดแต่กับพุทโธธัมโมสังโฆ ก็กลายเป็นจิตใจที่สง่างามขึ้นมาระงับทุกข์ทั้งหลายนั้นได้นั้นได้นี่เรียกว่ามีน้ำดับไฟ เราก็จะสงบเย็นใจ ดังที่หลวงตามาแสดงเวลานี้แสดงกับท่านทั้งหลายแสดงด้วยความ เป็นความหลักความจริงเราไม่มีอะไรที่จะปิดบังลี้ลับพูดตามหลักความจริง เวลาปฏิบัติที่แรกก็ตะเกียกตะกายล้มลุกคลุกคลานสู้กิเลสไม่ได้จนน้ำตาร่วงก็มีอยู่บนภูเขานี่เราก็เคยมาเล่าให้บรรดาพี่น้องหลายฟัง ฟาดกันไม่ถอยเอากันไม่ถอย การเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาชำระกิเลส เอาไม่ถอยพอพอกินก็กินพอนอนก็นอนไม่พอนอนไม่นอนไม่ควรกินไม่กินกินมาตั้งแต่วันเกิดไม่เห็นวิเศษวิโสอะไรพักไว้บ้างเรื่องอาหารการกินมีแต่ภาวนาล้วนๆจิตใจเมื่อถูก บังคับบัญชากิเลสออกจากใจก็มีความสงบเย็นขึ้นมาเย็นขึ้นมา เอาซะจนกระทั่งสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นภายในจิตใจเวลานี้เราไม่ได้สงสัยใดแล้วโลกอันนี้หมดกราบพระพุทธเจ้าอย่างราบทุกๆพระองค์ไม่มีที่สงสัย ทำทุกประเภทที่ทรงแสดงไว้แล้วถูกต้องแม่นยำทุก อนุกระเบียดเลยกราบราบกราบราบเนี่ยมันประจักษ์ขึ้นในใจแล้วสงสัยที่ไหน ก็เมื่อมันประจักษ์กับตัวเองแล้วสงสัยพระเจ้าที่ไหนกระจ่างแจ้งเห็นหายสงสัยการนำธรรมะมาสอนพี่น้องทั้งหลายไม่ได้สอนด้วยความลูบคลำกำดำกำขาวเห็นจะเป็นอย่างนั้นเห็นจะเป็นอย่างนี้ออกมาจากหัวใจ ว่าดีว่าชั่วบาปบุญนรกสวรรค์เจ้าอยู่ในหัวใจอยู่แล้วจะไปคว้าที่ไหนมันมีอยู่ที่ตรงไหนก็ดึงออกมานี่นะเห็นไหมนี่นะเห็นไหมตาบอดหรือจะว่ากัน พวกเรานี่มันโลกตาบอดพระพุทธเจ้าสอนธรรมแล้วมันไม่ยอมดูไม่ยอมฟังเป็นพวกว่าพวกตาบอดให้พากันยิ้มแย้มแจ่มใสต่อต่อธรรมเปิดหูเปิดตาออกมองดูธรรมบ้างนะอย่ามองดูตั้งแต่กิเลสตัณหาโดยใจเดียวมันจะพาลงลงนรกไปหมดหรือว่ากลัวนรกนี่มันจะเต็มเหนือ ท่านถ้าตกนรกมากๆเราอย่าไปกลัว กลัวแต่เราจะไปอัดแน่นในนรกเรื่องนรก จะเป็นทุกข์ลำบากเพราะสัตว์นรกตกมากนี่ไม่มีมีแต่พวกสัตว์ทรมานตัวเองคับแคบตีบตันอะไรก็เป็นกรรมของสัตว์กรรมของสัตว์เนี่ยมีมาตั้งกับตั้งกันแล้วเราจะไปทำลายนรกไม่ให้มีได้อย่างไรสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีมากี่กับกี่กัน เราจะไปทำลายอย่างไรให้แก้ไขดัดแปลงตัวของเราที่เป็นข้าศึกต่อตัวที่ตรงไหนให้แก้ตรงนั้นตรงนั้นแล้วจะค่อยดีค่อยดีขึ้นเป็นลำดับสวรรค์พรหมโลกนิพพานเป็นสมบัติกลางใครตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติจะเป็นไปตามนั้นขอให้ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าที่ชูที่ชี้ถูกแนวทางแล้วก็เป็นที่พอใจ